อ่ะเจเจคะมาร่วมงานวันนี้เป็นยังไงบ้าง
สนุกมากครับผม เพราะว่าวันนี้เนี่ยผมได้มาร่วมงาน สยามเซ็นเตอร์ The Magical Art of Toy ครับผม Celebration ซึ่งก็ตื่นตาตื่นใจมาก เพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้มาเที่ยวห้างแบบเป็นห้างจริงๆนานมากแล้วอะไรเงี้ยพอวันนี้ได้มาที่สยามเซ็นเตอร์เราก็รู้สึกว่าทุกอย่างที่เขาตกแต่งในงานเนี่ย
อ่า
ในตัวห้างสยามเซ็นเตอร์เนี่ยมันแบบตระการตามาก แล้วก็หลายๆหลายๆ
อ่า
art toy ก็เป็น art toy ที่ผมชอบ
อ่าส่วนตัวก็ชอบมาเดินซื้อของ art toy อยู่สยามเซ็นเตอร์อยู่แล้วอะค่ะเจเจ่
เอ อ คือผมแทบจะไม่ได้เข้ามาโซนนี้เลยครับผมใช่เพราะว่าช่วงนี้แบบทำงานค่อนข้างเยอะ
อ๋อเออ อืมงานวันนี้เราก็มาโชว์ร้องเพลงด้วยเป็นยังไงบ้าง
ก็สนุกสนุกมากครับก็ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนที่มาให้กำลังใจแล้วก็มาสนับสนุนนะครับ
เออ อืมเรียกว่าแฟนๆก็ยังคง มาต้อนรับอย่างหนาแน่น
ครับผม
อืม
ขอบคุณมากๆครับ
เออแล้วก็ร้องเพลงด้วยเป็นยังไงบ้างแฟนๆก็ยังแบบร้องตามเราได้เหมือนเดิมเออ
อ่าก็สนุกดีครับ
อ่าอ่ะให้เจเจฝากงานวันนี้หน่อยค่ะ
ครับผมก็ฝากสยามเซ็นเตอร์ The Magical Art of Toy ด้วยนะครับผม Celebration ซึ่งจะอยู่ที่สยามเซ็นเตอร์นี้นะครับ ถึงกลางเดือนธันวา แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งที่อยู่ถึงประมาณกลางเดือนมกราเลยยังไงก็อยากให้ทุกคนมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับผมแล้วก็สามารถมาถ่ายรูปกับ decoration ต่างๆ แล้วก็รวมถึงต้นคริสต์มาสด้วยนะครับผม ฝากด้วยครับ
อ่ะเจซีรีส์อ่ะ on air วันนี้สองทุ่มครึ่งยังไงคะ
ครับผม ก็เดี๋ยวฝากพี่ๆลงสัมภาษณ์นี้ด้วยนะครับ
อ่า
อีกแป๊บเดียวจะ on air แล้วครับ
ใกล้ละ
ชั่วโมงนิดๆครับผมอีกชั่วโมงนิดๆก็ฝากด้วยนะครับเรื่องการุณยฆาตครับผมทางช่องวัน31ครับผมสองทุ่มครึ่งครับก็ตื่นเต้นมากๆแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ดูแล้วครับ
เรียกว่าเสร็จงานนี้ไปดูทันไหมคะพี่เจ
ก็เดี๋ยวเสร็จนี้แล้วน่าจะบึ่งไปเลยครับอาจจะแวะกินข้าวก่อน
เป็นไงคะวัน on EP แรก
ครับผม
เราคาดหวังกับกระแสยังไงบ้าง
ก็อยากให้ทุกคนสนุกไปกับเรื่องแหละครับเพราะว่าพอการุณยฆาตมันมีแค่8ตอนอ่ะความเข้มข้นของมันมันจะอัดแน่นมากๆอะไรเงี้ยถ้าทุกคนดู
อ่า
ถึงตอนจบของ EP 1ก็น่าจะชอบกันคิดว่าครับ
อ่า ก็เรียกให้แฟนๆปั่น เรตติ้งกันเลย
ครับผมก็สามารถปั่นได้เลยครับแล้วก็เดี๋ยวพอซีรีส์จบเดี๋ยวผมจะมาไลฟ์คุยกับแฟนๆใน GP ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์ครับ
เรียกว่ากลับมาร่วมงานกับพี่ต่ออีกรอบเป็นยังไงบ้างคะเล่า moment วันถ่ายทำหน่อย
ตอนถ่ายทำก็สนุกมากครับคือพอเราค่อนข้างสนิทกันอยู่แล้วแล้วก็เคยร่วมงานกันมาแล้วอ่ะเราก็จะรู้วิธีของกันและกันอะไรอย่างเงี้ยครับมันทำให้แบบ เราปรับตัวหากันมันค่อนข้างง่ายมากเลยใช่
อ่าในกองมีพี่ต่อแกล้งเจหรือว่าเจแกล้งพี่ต่อคะ
ส่วนใหญ่ผมแกล้งพี่ต่อครับ
อ่า
ครับผม
อันนี้ตอบก็ไม่ทันคนหรอหรือยังไง
เขาทันคนแต่ว่าผมแบบผมชอบแกล้งทุกคนในกองเพื่อที่จะแบบสนุกสนาน
เออ อ่าเรียกว่าเรื่องนี้เราก็ทำการบ้านหนักพอสมควรใช่ไหมคะ
ครับผม ก็ใช่ครับใช่ครับ
แบบเราต้องแบบไปลง take course อะไรเพิ่มไหมคะ
จริงๆก็มี take course เพิ่มแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะทำบทกับตัวการบ้านของบทอะไรเงี้ยครับผมซึ่งมันก็จะมี detail ของตัวละครที่ผมได้เล่นอะไรเงี้ยยังไงก็อยากฝากทุกคนชมกันเยอะๆนะครับผมทุกวันพุธพฤหัสครับผม
อ่า
สองทุ่มครึ่งทางช่องวัน31ครับ
อ่าใกล้ปีใหม่แล้วเรามี plan ไปเที่ยวไหนยังไงบ้างคะพี่เจเจ
ปีนี้มีเล่นคอนเสิร์ตเคาท์ดาวน์ครับแต่ว่าเขายังไม่ประกาศเดี๋ยวก็เร็วๆนี้ก็น่าจะรู้กันว่าเล่นที่ไหน
อ่า ก็อุบไว้ก่อนเนาะ
ครับผม
แล้วโปรเจกต์พิเศษล่ะคะแฟนๆมารอขนาดนี้ปีใหม่ปีหน้าจะมีโปรเจกต์พิเศษอะไรบ้าง
จริงๆมีถ่ายหนังไว้อีกเรื่องหนึ่งครับแต่ว่าเดี๋ยวรอเขา announce อีกทีดีกว่าแล้วก็ปีหน้าผมก็จะ
อ่า
ลุยเพลงเยอะขึ้นอะไรเงี้ยก็อยากให้แฟนๆทุกคนติดตามกันด้วยนะครับ
อ่าแต่เรื่องเพลง แต่เรื่องปีหน้าเราลุยเพลงมากขึ้นแบบนี้ก็จะมีเพลงปล่อยมาให้แฟนๆเลยไหมคะ
ก็น่าจะประมาณ quarter แรกของปีหน้าอะไรเงี้ยครับก็น่าจะได้ฟังกัน
รอบนี้จะมี feat กับใครบ้างไหมคะหรือว่า
อ่
เดี่ยวก่อน
อยู่ในขั้นตอนการ plan
อ๋อ
อยู่ครับครับผม
ยังไงก็รอติดตามเนาะ
ครับผมขอบคุณมากๆฝากติดตามด้วยนะครับ
โอเคครับ